สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโชว์การขับรถที่อเมริกา ขับรถที่อเมริกาต่างกับเมืองไทยตรงที่ว่า พวงมาลัยมันจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือขับนั่งซ้ายมือแล้วก็ผู้โดยสารด้านนี้ นี่มันต่างตรงนี้ คนขับจะนั่งด้านซ้ายมือ แต่ทีนี้เวลาขับรถมาดูถนน มือเลนนั้น เลนนั้นซ้ายมือ เลนนี้ขวามือ เวลาขับเราต้องขับอยู่ในเลนขวามือเราจะขับตามเลนขวามือ แล้วเวลาเราจะเลี้ยว เราก็ turn signal ต้อง turn signal บอกให้เขารู้ว่าเราไปด้านไหน ขับตามลูกศรเขาจะมีลูกศรไปที่นี่ ลูกศรสำคัญมาก เราต้องขับให้อยู่ในเลนอายเราก็ชะลอหน่อย ถึงจะไม่มีคนแต่ต้องชะลอค่ะ Four stop ที่ stop sign เห็นไหม stop sign อยู่นั่นมี stop sign เราต้องหยุดค่ะ สายเขาจะบอกว่า only เลี้ยว only คือเลนนี้ต้องเข้าให้ถูกเลนนะคะ เนี่ยเราจะ stop stop ต้อง stop ก่อนที่จะถึงทางม้าลาย ทางเดินไม่ทางม้าลาย รถไม่มาแล้วเราจะเลี้ยวแล้วค่ะ ดูหน้าดูหลังเราจะเลี้ยวไปแล้ว ไม่มีรถมาทางนี้ด้วย โอเค เราจะอยู่ในเคในเลนด้านขวามือนะคะ จะมีลูกศรบอกทุกที่ไปทางไหนต้องตามลูกศรเลยค่ะ เราจะเลี้ยวไปที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า round about คือวงกลมนั่นเอง วงเวียนวงกลมต้องรอหน่อย ไม่มีรถแล้วเราจะไปแล้วค่ะ นี่เราจะเลี้ยวไปตรงนี้เลย เข้ามาเราก็ต้องเลี้ยวเข้าเลนไหนไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ การขับรถที่อเมริกา